ดีครับวันนี้อยู่เกม BLEACH Immortal Soul นะครับ เป็น BLEACH เซิร์ฟ Global นะครับในสุดตัวเทพในตัวแรกที่มันเข้ามาก็เข้ามาแล้วตัวเทพที่สุดอยู่ใน God Tier นะครับ จะบอกว่าเทพที่สุดก็ไม่ได้สิ เป็นหนึ่งในเทพของ God Tier นะก็คือเนลเลียนนั่นเองร่างปลดปล่อย Resurrection นะครับ ในสุดเข้ามาแล้ว วันนี้นะครับเราจะมาสุ่มกันนะครับ เพื่อทำ4ดาวนะครับเนลเลียนเป็นตัวที่โกงมากๆเลยนะ โกงยังไงล่ะครับไปเราไปดู skill กันก่อนสุ่มก็ได้ สำหรับเนลเลียนนะครับ เป็นสายหอหงแดงนะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งในตัวที่ปลดล็อก หอขั้น2นะครับ ถ้ามีก็ทำให้ปลดล็อกหอขั้น2นะ ถ้าเป็นสายรองเท้า เรามาดู skill ที่ skill แรกนะครับ skill แรกนะครับ เนลจะโจมตีเดี่ยวนะครับ แล้วก็เมิน 50% ของ DEF นะครับแล้วก็เพิ่ม damage เพิ่มเติม ตาม กองเลือดหรือผลเลือดไหลนะครับจำนวนผลเลือดไหลนะ30%นะครับ แล้วก็มีการฮิวเลือดด้วยนะ ต่อไปมันก็จะเป็นในนั่น มีโอกาสติด stun 15% 1 turn นะครับ1รอบในการติด stun นะ ไปต่อไปเราไปดู ulti กัน เมื่อกี้ skill combo นะ ulti ก็จะสร้าง damage หมู่นะครับแล้วก็บวก อีก 120% สำหรับตัวเป้าหมายหลักที่เราตีนะครับนะ ต่อไปมันก็จะเป็นทำให้เกิดผลเลือดไหลด้วยนะครับ2รอบทันทีนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีโอกาส 40% ทำให้เป้าหมายหลักติด stun นะครับถ้าเป้าหมายตัวนี้ตายนะ มันก็จะเลื่อนไปอยู่ในเป้าหมายถัดไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป้าหมายมี ไม่ใช่เป้าหมายฝั่งศัตรูมีเพียงตัวเดียวนะครับ มันจะทำ damage เท่ากับ 20% ของ HP ปัจจุบันของเนลนะ ก็ถือเป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งเลยนะ ไม่ถือว่าโหดหรอกโหดเลยตัวเนี้ยแล้ว skill แต่ละอันยาวๆ นี่ขนาด2 skill นี่ skill ulti นะ Fury Attack ไปต่อไปก็จะเป็น skill ultimate เอ้ยไม่ใช่ ultimate skill passive นะครับของปลดล็อกสีดาว เป็น skill ช่วยทีมแล้วก็ช่วยตัวเองด้วยนะ มันทำ buff ให้ดีขึ้นก็คือ มาถึง มันจะทำให้เซลล์ฝั่งศัตรูอ่ะ ติดเลือดไหล2รอบต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อเนื่อง2รอบภายในเปิดมาก็ติดเลือดไหลเลย และต่อไปนะครับ มันก็จะทำให้ damage ของ ยังไงดีล่ะ damage ตัวเองเพิ่มขึ้น แล้วก็ damage ของศัตรูเอ้ยไม่ใช่ศัตรู damage ของตัวเองและพันธมิตรเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นตัวที่เจ๋งเหมือนกันนะครับ buff ทีมได้ดีเลยนะ เนี่ย มีผลเลือดไหล2รอบ แล้วก็ทำให้ damage ศัตรูเพิ่มขึ้น เอ้ย damage ฝั่งเดียวกันเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับ ใน1รอบ 10% นะครับ รอบละ 10% สูงสุดได้ 30% นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่ HP น้อยที่สุดนะครับ มันจะได้ผล อะไรสักอย่างโบนัสเหรอ น่าจะเป็นโบนัส damage นะครับ แล้วก็มันจะทำให้ damage ทุกตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มันก็เป็นตัวที่ดีนะ ทำให้ติดผลเลือดไหล2รอบในการเริ่มต้นมาอะไรก็ติด2รอบเลยต่อเนื่องไป แล้วก็ทำให้ พันธมิตรที่เหลือ damage เพิ่มขึ้น อีก2รอบเหมือนกัน แล้วก็ damage ก็จะทับซ้อนขึ้นไปอีก 10% ตามเอฟเฟกต์ของเนลนะครับ นะสูงสุด 30% ก็ถือเป็นตัว support ทีมที่ดีนะครับแค่ตัวมันอย่างเดียวก็เก่งแล้วนะ มี support ทีมดีด้วย ไปเราไปสุ่มเลยดีกว่าทำเนลเลียน4ดาวนะครับ อย่างแรกเราไปสุ่มก่อน มีดาวนี่ถ้ามีคุ้มก็ยัดให้หมดเลยครับเนลเลียนไปสุ่ม10ครั้งแรก ฟื้บ แม่ไม่มี SSR สักตัวก่อนมาแล้ว โอ้ได้เพชรคืนคุ้มยังไงเราใช้หยกเฉยๆ เห็นผมมีเศษ3เศษไม่ใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็น8ใช่ไหม มันเป็นตอนโน้ตกิจกรรมที่มันแจกวันเกิดเนลเลียนมันแจกเศษเนลเลียนมาด้วยไง
増えたように感じてるんだよ。
ก็ถือว่าโอเคเลยนะแจกเศษเนลเลียนมาให้ผมเนี่ย <laughs> มาสุ่มต่อ
俺の拳がでかいのは。
ไม่มี SSR เหรอเนี่ย
きっと家族が増えたように感じてるんだよ。
ยัง ทีนึง เท่าไหร่แล้ววะ
冗談じゃないっすよ。
โอ้ไม่ได้
俺は2番隊。
เฮ้ยได้เคยไปคุยะด้วย
今の時代、男は黙ってサッカーなんだよ。
23ล่ะ เราไปดูนี่ซิ ใน23เป็น24 25 26 27จริงๆไม่ต้องสุ่มครบนะผมกดอีกไม่กี่ทีเนี่ยมันก็ได้แล้วแต่คือทำ4ดาวอยู่แล้วแล้วก็ถ้ามี อะไรพอก็5ดาวก็ดีนะเพิ่ม damage เพราะฉะนั้นสุ่มไปเลยอีกทีหนึ่ง ไปเฮ้ยได้ love ยังไม่เคยมีเรียบร้อยมาปลดความสัมพันธ์นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็ว
目の前に集中しろ。
ไป เดี๋ยวอีก2วันเราก็ได้เศษเพิ่มอีก5เศษในการสุ่มเล่นๆนะครับ ไปเรามาปลดล็อกกันดีกว่า เนลเลียน มาแล้วตัวละคร God tier นะครับไป combat แชร์ก่อนเลยเรา ถ้าเราแชร์เราจะ ได้อันนั้นนะครับ หรือว่าได้อะไรล่ะ ก็ได้เพชร เพราะว่าเราแชร์ตัวละคร UR หรือ SR ไปเนี่ย ได้เพชรนะครับ มาเรามาเริ่มอัพกันเลย อย่างแรกก็ไปอัพเวล ปึ๊บ เนลเลียนเป็นตัวละครที่ทุกคนต้องมีนะครับ ใครไม่มีถือว่าพลาดนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ ช่วยทีมได้ ช่วยตัวเองได้นะครับ ตัวที่เก่งสุดๆเลยครับ 1-1 ก็ดู 1-1 ก็เก่งนะ ทีมก็ดีไปเลยนะ ไม่ เราก็ชมมันแล้วเกิน ไม่ชมได้ไงก็มันเก่งอะครับ อ้าว ค้าง โทรศัพท์ร้อนนิดหน่อย ไม่หน่อยละ เท่าไหร่แล้วเวล 75 ตันไปเลยนี่ ครับ ทำของไว้รอแล้วเนลเลียนเราอะ นี่ เห็นไหมผมกดอัพเรื่อยๆเนี่ย ผม ฟาร์มของรอแล้วเนี่ย มาถึงอัพอย่างเดียวเลย เอาไม่พอ ไม่พอ ของขาด ขาดนิดหน่อยเติม เติมเสร็จไปต่อ ไป ขาดอีกเท่าไหร่ โอ้อันนี้ขาดไม่หน่อยแล้ว เยอะนะ50เนี่ย ไป กลัว โอ้ยขาดเยอะอันเนี้ย ไป ไม่ ไปนี่อะไรขาดอีก20นิดๆอย่าไปกลัว เรามี นี่ มีเยอะด้วย ไป เดี๋ยวเก็บไปใช้อย่างนี้แหละเราเก็บไปใช้ตอนที่มันจำเป็นที่อยากจะเล่นเร็วๆนะครับ ไป สายหงแดงและตัวนี้เป็นตัวที่ปลดหอคอยนะ หอคอยหงแดงนี่ขั้น2มันจะทำให้เราตีแล้วได้ ได้ตีแล้วได้ ตีแล้วได้แหละ ได้ไอ้ stat fury อะ เยอะขึ้น นะครับ แล้วก็ถ้า แล้วไม่ใช่ถ้า แล้วมันก็จะลดนั่นด้วย damage ที่เราได้รับนะครับ 2 turn แรก 30% มั้ง ตอนนี้นะเวลของผมนะ ตอนนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 30% ไปเนลเลียนเรายัดเต็มที่ บวก บวก อีก กดไปเลย อย่าไปกัก 100ไป นี่ เนจี้เราเหลือเยอะ เหลือเฟืออะไรดีกว่า ไปเฟือจริงป่าวะ ของไทยก็น่าจะอีก 2 ตู้นะครับ น่าจะเป็นตู้โทชิโร่เวอร์2ก่อน แล้วก็ จะเป็นเนลเลียนต่อนะ ถ้าเขาไม่พลิกแพลงอะไรนะครับ ใช่โอ้โหครับ เนลเลียนพี่จะไม่เก่งได้ไงน้อง ไปทุ่มสุดขีดครับ Energy มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด แหมจริงๆ ใครไม่รีบหรืออะไรก็ไม่จำเป็นต้องรีบทำขนาดนี้ก็ได้นะครับ ไม่ถึงไม่ต้องรีบอัพเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็อัพได้ เพราะไม่งั้นมันจะเปลืองทรัพยากรในการใช้ เผื่อเราจะมี อย่างชุลหุกอยากใช้ energy เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยไป ก็เตรียมของมาเยอะอยู่ อันนี้เราได้ยังเนี่ยอ๋อยังไม่ได้ไป ร้อย อันนี้เรามาอัพดาวนะครับ ไปจัดการ โอ้ขาดอีก36ไปแรกเรามีเยอะเรามี300เอาไปแลกอันเดียวโถ5ไปเลยนี่บวก แลกอีก80ไป ใครมีเศษแดงไว้ก็ดีนะครับหรือจะสุ่มตู้แบบเพชรเหลือๆสุ่มตู้ยาวๆก็แล้วแต่นะครับ สุ่มให้มันได้4ดาวอะไรอย่างเงี้ยทำ5ดาวมันก็ได้อาวุธเลยนะ คิดอยู่ว่าอยากทำไหม แต่มันใช้เยอะใช้เยอะมากเลยนะ ไอ้เศษแดง ถ้าไม่ใครไม่ใช้เศษแดงก็ใช้สุ่มเอา มันคิดอยู่นะว่าจะเอาอะไรดี เป็นรองเท้า รถเกาะหรือว่าเป็นดวงตาแต่เอาเป็นขี้ยังไม่มีใครใส่เราขี้ไปใส่ให้มันก่อนแล้วกัน นะ เราก็อัพคีก่อนใช้เป็นเกาะก็ดีนะเนเรียมันกึ่งแท้งเหมือนกัน นะแต่มันบวกบล็อกไงมันไม่ได้บวกเลือด นะครับ ไปอัพสัก4ดาวแล้วกัน confirm เรียบร้อย เรียบร้อยเนลเลียนคิโอ้โหเนลเลียนเรา ไปบวกเวลไม่ใช่บวกเวลบวกเวลอะไรถูกแล้วเวล skill ไป เรียบร้อย แล้วก็มานี้ เราก็ฟาร์มไว้เหมือนกันนะแต่เหมือนมันจะใช้ไปเยอะเมื่อกี้ จะถึงแค่ไหนเนี่ย นี่ขาดเราใบอะครบ แต่มันขาดไอ้นั่น ใครรีบก็ต้องทำเหมือนผมนี่แหละ ใช้หมดไปเลยทุ่มเพื่อแนวเลื่อนไป ครบ ได้ขั้นไหม มาดูซิได้ขั้นไหม ได้ อีกขั้นได้ไหม พยายามไปเรื่อยๆเรา energy พอก็โอ๊ย ขาดนิดหน่อยขอหน่อยแล้วกัน รีบอะไรปานนี้เราเนี่ย เรียบร้อย อีกหน่อยนึงถึงไหม ไม่น่าถึงนะครับ ขาดอีกอย่างละ10กว่าเอง เราก็ใจป่านิดนึง ป่าพอแล้วมั้ง เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นมั่ง ยังไงนี่มันก็รอเวลาได้ใช่ไหมอ่ะขั้นนี้ก็พอ ไปขั้นนี้ก็เยอะอยู่ละ ไป โอ้โห นี่อีก บวกไป ไม่มีอาวุธเราก็บวกไปก่อน บวก แต่นี้มันเวทเลยนะเนี่ย บวก AK 0.75% เลยนะครับ ต่อไปนี้ไม่มีคัมภีร์ เดี๋ยวไปหาสักพักก็มีได้ อันนี้นี่บวกจับ อันนี้บวกจับเนลเลียน ก็เทียมาทั้งที เราจะปล่อยให้เงาได้ไง นี่เนลเลียนเราเรียบร้อย HP บาน บวก บวก เพื่อเธอครับ เพื่อเธอคนเดียว บวก เรียบร้อย 5 ดาวไปเลย นี่เป็นดาวแดงเลยนี่ นี่ก็ไป บวกอีกคุณจะได้อะไรไหมเนาะไม่รู้สิ เราก็ติดดาวไปแค่นั้นก่อนแล้วกัน เราบวกอันนี้ไปก่อน บวก บวกไป ไม่คิดจะเก็บไปเล่นกับตัวอื่นเลยแล้วเราเนี่ย เรียบร้อยไหนบวกอีก ไป เรียบร้อยแล้วจะบวกหมดทุกอย่างที่ควรจะบวกแล้วนะ ร้อยครับ นี้เราไป test อะไรให้ดูเหรอ มันก็ยาวเลยนะคลิปเนี่ย เดี๋ยวการ test อะไรให้ดูรีวิว เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเนลเลียนนะ เรื่อง skill ก็อธิบายพออธิบายไปบ้างแล้วนะครับ งงงนิดหน่อยเพราะ skill มันยาวๆนะครับ พอเราอัพมา4ดาวเสร็จ เรามารับของต่ออีก โอ้โห นี่ไงได้หนังสือแล้ว นะ ไปแล้วจบกันที่เราไปอัพหนังสือมันนะเผลอๆถ้าไม่แน่อาจจะ ไป นี่มีอีก195ดาว
なに、
แต่ถ้าตามตารางตัวหลังๆมันก็จะใกล้มาแล้วนะ
少し黙っていろと言っているの。安心して。
ตัวที่ติเมตาเหมือนกันก็ใกล้มาแล้วนะ
命までは取らないわ。
เฮ้ย190แต่ไม่มีทำตัวอื่นนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่ค่อยมีเยอะงบเยอะ ไม่ค่อยแต่เราไม่ค่อยได้เติมนะเซิร์ฟนอกเราไม่ได้เติมมาเติมแค่เติมครั้งแรกนะ เอาไปคุยะหลังจากนั้นก็ เล่นแบบสาย4ดาวประหยัดนะ มีงบค่อยทำเยอะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ